ทีแรกก็ไม่ได้ส่วนตัวไม่ได้คิดว่า จะจริงจังกันขนาดนั้นคือแยก
อืม
ทีแรกก็ตกใจเหมือนกันว่า
ค่ะ
นี่เขาแยกเราไม่ออกกันจริงๆเลย <laughs> คือเราทีแรกเรากับพี่ป๊อปอะครับก็โดนโยงว่าคล้ายกันแต่ก็คิดมาตลอดว่าทุกคนมุกแต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์นี้ก็โอ้ไม่ได้มุกฮะเขาแยกไม่ออกจริงๆแล้วก็แปลว่าก็จะมีแบบอีกหลายคนที่ร้องเพลงแล้วตัวอ้วนแล้วมีเขาเนี่ยก็
เออ อืม อืม เออ
จะ ถูกเหมาเหมือนกันว่าเป็นคนเดียวกันอะไรเงี้ยก็
อืม
คือตอนแรกๆเรา
ตกใจ
อืม
คิดว่าเขาอำมุกเล่น
คิดว่าอำคิดว่าทุกคนก็อำหมดแต่ปรากฏว่าด่ากันจริงจังมากๆก็เลยรู้สึกอ้าวนี่ไม่ได้อำนี่นะอะไรเงี้ย
เอออันไหนที่มันทำให้แบบว่าเหมือนล่าสุดอย่างที่ภรรยาบอกไม่โอเคเริ่มไม่ขำด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
เออจริงๆภรรยาก็เริ่มไม่ขำ ทุกอันที่โดนด่านะครับแต่ว่า
ค่ะ
ก็มีจะมีเรื่องลูกสาวด้วยจะมีเรื่องตัวภรรยาเองว่า เป็นเขาหรือเปล่าด้วยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เริ่มลุกลามใหญ่โตอะไรแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วสำหรับผมกับเรื่องพี่ป๊อปเนี่ยผมก็เป็นกำลังใจให้มากกว่า
อืม อืม
แต่ว่าไม่ได้ผมเนี่ยไม่ได้ติดอะไรเลยผมก็ คือถ้าเกิดว่าเป็นลำพังตัวเราเองเราก็คงไม่ได้รู้สึกอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ภรรยาบอกว่าขอเถอะขอแบบช่วยออกมาพูดอะไรหน่อย
อะฮะ อืม อะฮะแต่ว่าก็คือเหมือนมีการนำภาพของครอบครัวเราไปแชร์แล้วก็ไปพูดวิจารณ์กันอย่างงี้ใช่ไหมคะพี่
วันนั้นพี่เบลพูดว่ายังไงบ้างพี่
ใช่ครับก็อันนี้ก็เป็นอีกบทเรียนหนึ่งเพราะว่าเราเองก็เป็นคนทำให้ ผลักดันให้ลูกไปอยู่ในสื่อโซเชียลคือเราเอารูปลูกไปอยู่ในสื่อเองเพราะฉะนั้นเนี่ยจะโทษ
อืม อืม
คนเอาไปก็ไม่ถูก
ค่ะ
อย่างครึ่งหนึ่งต้องโทษตัวเรา
อืม
ว่าเราทำผิดเองเพราะว่าจริงๆแล้ว ก็มีการรณรงค์อยู่ว่าไม่ควรจะเอารูปเด็ก
อืม
ที่เขายังเล่นตัดสินใจอะไรเองไม่เป็นเนี่ยมาลงโซเชียลทำคลิปอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ถลำยอมรับว่าถลำลึกกันมาไกลนะฮะเพราะว่าตอนนี้เราก็มีเพจลูกมี
อือๆ อะฮะ อืม
จนวันนี้ก็มารับรางวัลลูกแล้วนะครับผม
ค่ะ
ก็อย่างหนึ่งผมยืนต่อหน้าสื่อแล้วก็ยอมรับผิดเลยว่าเรื่องนี้ครอบครัวมีส่วนผิดด้วยนะครับแล้วก็อย่างแมนๆเลยแล้ว
อะฮะอืม
ก็จะพยายามควบคุมให้น้อยลงนะครับ
อย่างล่าสุดที่พี่ป๊อปเขามีการ
พี่ป๊อปไป
retweet กลับเพื่อขอโทษเราได้เห็นหรือยังคะ
ทวิตพี่ด้วย
ผม พอตอนแกแถลงข่าวแล้วผมก็น้ำตาซึมพร้อมกับแกแล้วก็จริงๆผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ใกล้ชิดแกแล้วก็ยืนยันว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแก
อืม
มีด้านที่ดีจริงๆนะฮะ
อืม
แกช่วยเหลือตอนมีงานการกุศลมีอะไรแกช่วยเหลือผมรู้ว่ามันเป็นคนละเรื่องกัน
อืม
แต่ว่าได้โปรดให้โอกาสแกได้โปรด เป็น ได้โปรดนะครับผมก็ได้
อืม
แต่พี่ปอมไม่ได้โทรมาคุยกันส่วนตัว
โปรด
อืม
หรือ
ไม่ฮะไม่ได้คุยครับผมว่าช่วงนี้แกคงไม่อยากคุยกับใครก็เข้าใจมากๆแล้วก็
ค่ะ
ได้แต่เป็นกำลังใจให้ผมว่าทุกคนตอนนี้ก็คงเป็นกำลังใจให้พี่ป๊อปนะครับครับ
อืม อืม
พี่ป๊อปอยากฝากอะไรแบบมองโซเชียล
พี่ก๊อฟมอง อืม
คนเริ่มอยาก
ให้กำ อืม
ก็ได้แต่หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นในเร็ววันผมว่าอาจจะไม่ใช่ในเร็ววันนี้แต่ว่าหวังว่าทุกคนจะให้โอกาสแกได้ กลับมาทำงานดีๆให้เราฟังผมยังสันก่อนจะมีเรื่องเรายังคุยกันอยู่ว่าเราจะทำเพลงด้วยกัน
อืม
ผมก็บอกพี่ป๊อปว่าผมอยากทำเพลงกับพี่สักเพลงหนึ่งแบบเหมือนแบบพูดขำๆกับแกว่าเอ้ยแซวกันมากว่าเหมือนกันเรามาทำเพลงให้เขาดูดีกว่าพี่ว่าเราเนี่ยคนละคนนะอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่พอมีเรื่องซะก่อน ก็
ชะลอไป
ชะลอไปตอนนี้ผมก็ยังถ้าพี่ป๊อปดูอยู่นะครับพี่ยังเป็นพี่ที่ผมเคารพนับถือและผมไม่เคยรู้สึกไม่ดีอะไรในเรื่องที่เกิดขึ้นเลยนะครับแล้วผมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจแล้วก็รอทำงานกับพี่อยู่
อืม อืม พี่ก๊อฟมองเรื่องของ Social Bullying ยังไงบ้างครับพี่
อะไรที่มันอยู่ในโซเชียลมันจะอยู่ตลอดไป มันที่นี้ถ้ามันเป็นส้วมเนี่ยมันไม่มีกระดาษชำระมันไม่มีสายฉีด มันจะอยู่ถ้าทิ้งของเสียไว้มันจะอยู่ตลอดไปครับทิ้งไว้แต่สิ่งดีๆกันแล้วกันครับ
อืมค่ะแต่พี่ป๊อปไม่โกรธหรือไม่เคืองกับพวกชาวโซเชียลที่แบบ
ไม่เลยฮะไม่ผมเข้าใจว่าเราทำหน้าที่อยู่ตรงนี้
คอมเมนต์
อืม
หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับอีกอย่างเราเป็นคนพาลูกมาอยู่ตรงนี้เอง
อืม
โทษใครไม่ได้เลยโทษใครไม่ได้เลยนอกจากตัวเองโทษใครไม่ได้เลยจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะเริ่มคือบ้านเรา
อืม
เราไม่ต้องเริ่มที่ไหนไกลนะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยก็ ถ้าเราจะโทษใครเราโทษตัวเองแล้วก็เราเริ่มทำบ้านเราให้ดีก่อนเราเล่นโซเชียลให้ดีก่อน
อืม อืม
อืมค่ะหลังจากนี้คุยกับภรรยาไหมคะว่าจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากที่ได้บทเรียนจาก ผลกระทบโซเชียลต่างๆเรามองว่าเราจะทำยังไงหรือป้องกันยังไงต่อกับตัวเองแล้วก็ครอบครัว
อืมป้องกันยังไงคะ
ผมมองว่าเรื่องของลูกเนี่ยจำเป็นจะต้องให้เขามีความเป็นส่วนตัวมากกว่านี้จากนี้ไปนะครับเรื่องการลงรูปเรื่องการลงคลิปอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะต้องชะลอให้มันน้อยลงแต่ว่าณตอนนี้เพจก็คือมันสวนทางกันมากคือเพจก็ได้รับความนิยมอย่างมากแล้วผมก็
อืม อืม
ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงต่อจากนี้ไปแต่ว่าก็จะพยายามทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดนะครับ
อืม
แล้วกับครอบครัวหรือว่าตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เราก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันเราจะรู้สึกว่ามองแล้วมันป้องกันยังไงดีกับ
อืม
ผมมองว่าไม่มีอะไร ดีกว่าการเชื่อมั่นในตัวเอง
อืม
เรารู้อยู่แล้วว่าเรากับภรรยาเป็นยังไงเรารู้อยู่แล้วเรากับลูกสาวเป็นยังไงเราดูแลกันจากภายในให้ดีที่สุดดีกว่านะครับแล้วก็ป่วยการที่จะไปนั่งแก้ไขอะไรภายนอกที่เราแก้ไขได้ยากนะครับเพราะว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กคือ
อืม อืม
เป็นอะไรที่มันเป็นโลกเปิด
ครับ
พอเป็นโลกเปิดแล้ว ทุกคนก็มีสิทธิ์ทำอะไรในนั้นได้เต็มที่ตามใจเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือภายใน เริ่มจากภายในเริ่มจากจิตใจเริ่มจากการแก้ไขจากตัวเรานะครับ
อืม อืม พี่ก๊อฟกลัวไหมว่าอนาคตถ้าน้องชูใจโตขึ้นมาแล้วเห็นข่าวตัวเองอย่างเงี้ยเราจะอธิบายลูกยังไง
ผมว่าถ้าเป็นเรื่องนี้แกจะขำ
เออ
<laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วชูใจกับพี่ป๊อปก็มีความสนิทกันอยู่พอสมควร
อืม
เวลาเอาไปเจอเขาก็จะแบบฮะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ใครครับเพราะฉะนั้น
เออวันเกิดน้องเพิ่งผ่านมา
เออเพิ่งผ่านวันเกิดคุณชาย4
ครับผม
เออของขวัญเออ
ขวบใช่ไหมคะ
ครับก็
ฉลองกันง่าย
ฉลองกันง่ายๆฉลองกันอยู่บ้านนะครับแล้วก็เป็นวันนั้นก็จริงๆมีงานต่างจังหวัดด้วยก็ได้อยู่ด้วยกันแป๊บเดียวแต่ว่า
ๆอืม
ก็ง่ายๆนะครับผมจริงๆเรื่องในครอบครัวผมก็จะพยายามเขียนแต่ในเรื่องที่ ให้บันทึกแต่ในเรื่องที่เป็นแรงบันดาลใจแต่ไม่ได้หมายความว่าผมเป็นคนดี
อืม
100% อะไรขนาดนั้น คือผมเวลาสิ่งที่ผมเขียนลงโซเชียลผมก็ รู้สึกว่าผมอยากจะเขียนแต่เรื่องดีๆแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องวันเกิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็จะเขียนแต่ไม่ได้แปลว่าลับหลังเราไม่ทะเลาะกันอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะผมไม่ได้เป็นคนดีขนาดนั้นหรอกครับ
อืม เออ เออ
อืม
ของขวัญชิ้นใหญ่เออ
ของขวัญให้น้องอะไรคะพี่
ให้บ้านครับปีนี้ก็เพิ่งผ่อนบ้านหมดก็4ปีนะครับก็
อืม อืม
ทำงานเก็บเงินจนตอนนี้ก็30ปีก็ผ่อนเสร็จแล้ว
อืม
นะครับ
อืมค่ะจะซื้อบ้านหลังใหม่อีกไหมคะพอผ่อนอันนี้หมดแล้วใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่กว่าเดิมพี่ <laughs> เห็นบอกว่าแคบๆอยู่
ช่วงนี้ก็ลูกก็ยังตัวไม่โตนักนะครับ
เออ
อยู่ไปก่อนแล้วกันลูก
เออ
นะครับอยู่ไปก่อนแล้วกันอยู่ไปก่อน
แล้วค่อยขยับขยายเนาะ
นะครับใช่